กิจกรรมสวนบนความเพียรพัสติตายยอดศรีลาวหลวงปู่ทวดเฟสบุ๊กหนุ่มน้อยคาเฟ่ซูงสี่หนึ่งครั้งที่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดอีพีหนึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ ไหว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาเจียบูชาเดชองค์พระธรรมปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเด็จรุ่นองคหลวงปู่บุญเดชองหลวงปุิราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ที่ครับเจ้าของจินดามณนีขอเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดแต่ข้าพเจ้านี้ขออนุภาพในคุณพระตนตนตยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทพาทั้งหลายโปรดดลบันดาในศข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดสัตย์ใจมนต์ต่อไปบทที่หนึ่ง สมันตาจักรวารีสุป um nah ัตตาคัตฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสุสนันตุสุขโมกขังสักเกกามีเจรูปีขิสราจเตจันตาริเควิมาณีติเประเิดตถามยจการูณะขานีเขี่ยหัตุเุหเคเตภูมามาจยันตุเทวาชละทละวิสเมย์เจ้าขาขันทภนาคาติตตนตาสันติเกยังมุนีวรัววจังสัตรบุบูมีสันตุธรรมะสวรรค์การวยยามัทันตาธรรมะสวรรค์การวยยามัทันตาธรรมะสวรรค์การวยยามัทันตาบทที่สอง

वा सවच ह පवा स सවचना මතු ස पवा ඒवा वा වता देवता जयपुरी से सन्निप्रतिताहुति भकवन्तं तथासनयय कि पुसङ्गज अथाकुज च तुनाति थवासिकायै नान्ति व वानं एततं हुसी एजन खोपकवासुकिये तुनि हरिती गपीरवतिस्मीन महावनेम तथापि पुसङ्गं येन सतिमदं तिनपि खुष्टेहि चphe हेव आरहिते हितासि हि जो लो कथापि हि देवताये हि न सन्मित्रिताहुति भकवन्तं तथासनयय कि न कार्यानुना मदति येन पसव तेनु पसंकेमय न उपसंमितत्वा पक्ववातो सन्ति कि पत्रे कथा तथा पत्रे कथा भाषयमाति อัโคตาเทวตาสยาปีนามะพระวาปุริโสสมิชิตตวาปังภาษาโลยะภาษาริตมว่าปังภาษาสมิชย์เอวะเมวะสุทวะศสสุเทวีสุตราหิตาพระขวโตุตตุระหังสุอัโคตาเทวตาประขวตังอภวตุวะเอกมตังทัสสุเอกมตังสิตาโคเอกาเทวตาประวโตันติกอีมังหะทังอภาสิมหาสมบูพระวันสิมิงเทวกายาสมาคตาอคตตังอีมังธรรมะสมญตาเวะอปะราชิตะสังติอัถโคปราชิตตาะะขวัตโตันติกอมังหะังภ ตารักพิคโบสมาตังสุตจิตต <laughs> <knowledge>. ังอัตโนชุโกโอชูกรรมกังสุจิตตังอัตโนโอชุกรรมกังสุสารถิวนิตานิขจิตวะอินทรียานิรักขันติปฏิสติอัตตะครัวปราเทวตาพคะวัติโตสันติอีมังทางภาชิตเจตวะเคียรังชิตวะปาลีคังอินทักเคียังอวัตมะเมชาเตจารันติสุทวะมิมลจุภูมิตาสุนัสุจันตาสุสูนาราติอัตตะครัวปราเทวตาพคะวัติโตสันติอีมังทางภาชิเยจิติพุทธังสัญญาคาตาเสขเ้าไหม

อานาคตมัตถนังอรหันโตสมมาสัพุตตาเสตสปิภควันตนาเอตปะรมาเยวะเทวตาสนิปติตาพิสันติเสยตาปีมหังเอตระหิอจิคิดสามิพิทเวเทวะกายนามันิกิติกิสามิพิกเวเทวะกายานามันิเตชิสามิพิกเวเทวะกายานามันิตังสุนทะโสตกรมานะสิกโรธาภาสิสามิติเอวะพันติภูตทีกขู่ปรความปฏิชุตุมควานิเอตระโธจะสิโลกะ sīloka manuka sāmi yathā pūmāthathā sītā yē sītā kīrīpa lāṅpa hītā tā sūmā hītā patūsi hāt wā lāni nā rōma hāṁ sāpa nō ō thā tamana sātu sūt thā te ja ada pemakai rumus senang te sempat turun ya na amnu sana kan senang apik atas sering setang ekia sana senang amnu sana tetamu kan tuh apik ya nanti tetamu kan tuh kita cari sepatu tahu tetamu kan sepatu ngerti naja bahwa kita warna kita cuma tetamu mesti kita sabu wajah kita tetamu kita tetamu kan tapi itu sami kira hi anu pun sosok tetamu kan sabu jaga pun mak pelawa itu mantau itu mantau warna warna itu kasino mata menanti kemunculan จสหัสสาหิมะวตาะขายนติวันโนยที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยจ้านมทมนาิีกมงพกาสิิันาสาตายกิลาติสัสาจะขานติวันโนยที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยานามมนาิกมงพาสิิันาเอเตเโสรสสาะขานตวันโนยที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยสนมมนาิกมงพาสิินันนงสามิตาปัจจสตายะขานติวันโนยที่มันโตสติมันโทวนะวันโตาานามุาสมนาชากรง สิณเดนาสตาสสังยคณังปีดูภาษาติคุมพิโรราชาโกโสขสมิติมณังปูริมจัตติสังราชาทตระโคภาษาติกันธนาธิปติมาราชาเจตสปุติปิตัสสาวะโบยทานมังคลาภิทิมันโตสิติมันโทวนนาวันโตที่สานมัทมานาที่กุมคณานสมิติมนังใกกินัจจติสังราชาวิรูโหตประสาติคุมพนังธิปติมาราชาเจตสูปุติปิตัสสาวะโบยทานามังคลาภิทิมันโตสิติมันโทวนนาวันโตที่สานมัทมานาที่กุมคณานสมิติมณังปฏิมาใจสังราชารูปุโคติ นาคณงที่ปฏิมาราชาาชิโสปุติปิตาสาพบุญนทนามาเมพายที่มันโตสติมันโทวนะวนโตัสโนมัทมนาิตุมงคณัังสุติมงอุตรัตตสังราชาโเวโรตัสภาษติยะคณงที่ปฏิมาราชาชิโสุติปิตาสาพบุญนามามพลายมิิมันโตสติมนโทวนะวนโตขัสโนมัทมนาิตุมงคณังสุติมงปุริมะที่สังทัตตะโคทัคินีระวันุโกปชีวินะวิุโกโโรตระังตารโเตมาราชาสมนตตวิิโตตาทันนละม วิภูจะวิภูโตสัรจันทะโนกามอสิโสตจายก,กินมุบันทุปเนมันทุปจะปนาโทโอปวัตโย,าเเตยจายเสวัสสโตจะรำมันตาลีจิตตาเชโนเจกันทัพโะโรราชาชโนสุโภอาคูปเจสโกเจวะติมพลูสุติยะวิสาเอเตเดนเดียเจราชโนกันทัพปัสอะระพิโมทนะโมทะมานาพิกระม,มุมพิกะนังสิมติมานังตถาคูนาสภานาคาเวสาลาสัตตจลากัมพัณฑัตเจระราอาคูปยาคาสัจติพิยามุนาหะตระถาจะอาคูนาคยัสเชโนเอลาวันโนมหานาโหโศภะคัสติมติมานัง ยนาคราเชสหัสสารันตภาธิชาปกกูหันยศเตนาทตราจิตตาสุปนาอิติเตสนามัอภยยนตรานาคาชานามสิสุปนาโตเกมาสปโตสนาหิวตหิอภยยนตรานาคสุปนาสรนมังสุปุตังจิตาชหเทนัสัมางอุราจิตาภัตโวสวสเติมันโตยสิโนกลกัญชามัสนาอสุราาวิสาเวปิติสุจิติจรามิจสตัจพลิปุตนสเพโรจนามกาสเนหิตวะบินสินังรังุปกาม อาปูจะเทวาปทิวีจะเตโชวาโยตักขมุงวรนาวรนาเทวาสูโมจะยะสาสาเมตตากวรณากติกาอาคูเทวายะสิโนทัศเสตทัศสากยาสเพนะนะเตวันโนที่มันโตสติมันโทวนะวันโตที่ยะสิโนมัทมนาพิคมุงพิณนสินิติมณังเมธูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเรียมาตะทัสสุปนาเสเทวาจันทุอาคูฤกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูฤกิตานากตานิปรกตวาอาคูมัทวาลากะว่าสูนังวสุวสิโทสุปะคะปุรินโตทัศเสตทัศสากยาสเพนะนะเตวันโนที่มันโตสติมันโทววนนนนะโโตทที่สิมา อาถากูนาสภาเทวอาถากูสาภูเทวาชะละมักขีสิคราดิอริทกาจะโรชาจะอุปมาบุพพทสนุวรตนาสัทธมาจัตตุตานะจะเนิชกาสุริยะกิรอาคูอาคูสมเนจรุทัศเสติทัศสากยายสเพรนะติวันโนที่มันโตสติมันโตวันะวันโตยิสัสโนมัทมนาทิคบุญพิคนังเสมติมนังสมานามาสมานามนุสสามุสตมัยผิดทัพติสุติอาคูอาคูมลิชชา อาถาคูหันโยเทวาเยจันลงหิตวาศินปรักามหาปรคกขาอาคูเทวายศศสนุทัศเสติทัศกายาสเีนะนะตุวันโนทิมัตโตสิมรุณโทวนาวันโตยศศินุมัตะมนาทิตุมุนกนังสิมิติมานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนะสาเถหโอทาตระแห่บาโมคหาอาคูเทวาปิจกนาสัตถามัตตาหารักชามิศกาจัยศศสนุท่านอยังอาภาพุนโญโยทิสาพุสติทัศเสติทัศกายาสเีนะนะตุวันโนทิมัตโตสิมรุณโทวนาวันโตยศศินุมัตะมนาทิตุมุนกนังสิมิติมรัง เทมิยาตุสตายามากันตกาตระสินโลัมภติจัลามัสสุชาติวธีนมาจัลสวานิมานุตินุวัคคูถาคูปรินิมิตาทัสุเตศิชากาญาสุพีนะตัววโนอิทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยัสสิโนมัทะมนาภิกมุโมภิกขนาสุมิติมานังสัตถีตีเทวะนิกายาสัพีนะตัววนโนนามันมณีนะอาคติมณีแตเดียสุขาสหายอวุตตชาติมัคคิลังโขตินมะนดังกังทักจีโมฆรานาคังจันภวะ ันทางวอัชตายตังสุพรมมาปรมาตจากกุตไตที่มตสานสำนังกุมารโลกุโสจากสัสุพิธานังสหัสพรมาโอกานังมาปรมาคติอิปปะโนทิมสุสนาโยยิมาสุัตรจราคูปจเกวัสวัติโนใตสัจมาสตอาค่ะหารฤตูประไวตเตจ่าสะเพยภิติสินทีทวิสุปมะเกมารตินาเป็นิปันสกันนั่มาทยังเอตากระถาปัตถารากินัปปัตมะทะวสมันตาปะรวาเรามาโวมิจุสโคตินังดิิตมาเชโนกันหานาเปสุ ปานินาตารมหัดจ่ารังกตวาเทระวังยถาปุวิชโกเมโคลถนะยันโตสุวิิโกตถาสุปิทาวติสังกตูยังวมเสตัจัดสพังกับปินญาญาบวิกิตวานะจักุมาตัตโตอมตสติสทาสาวิกิตานะเนยติมาราชนาพิมกาตวิชาใทาภิกขโวเตจะตาปะปะกรุงสุวัตพุทธศาสาสนังวีตระเข่ิปะกมูเนสังลมปิอิทยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายัสสสิโนโมทันติสัพูติหิสาวกาเตชนิสตาติ